ออกเดินทาง ไปสนุกกับช่องดรีมพาเที่ยวได้นะครับเพื่อนๆแล้วก็จะพาไปเที่ยว ลงค่ายได้ไหม ดีครับ คุณดูครับ การผจญภัยย่อมมีปัญหาเสมอเลยครับ ช่องบ่าวดรีมพาเที่ยว นี่ไม่เราก็ ตั้งไมค์ก่อนนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็มาพบกับช่องบ่าวดรีมพาเที่ยวนะครับ วันนี้บ่าวดรีมก็พามาเที่ยวสวนนะครับ สวนนอกนานะครับ เมื่อกี้ก็รถติดนะครับ ติดกอหญ้านะครับ รถ ไม่ค่อยมีแรงเท่าไหร่นะครับ คนดูเลยเลื่อนไปยากมากเลยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ นอกนานะครับ ในสวน ในป่านะครับ ตาม นี่ก็คือต้นมะม่วงนะครับ มะม่วงอะไรไม่รู้ครับ นี่เราจะพาไปเดินในโคกนะครับ จอดรถตรงนี้ รถติดแล้วนะครับ คนดู นี่นะครับ รถติดเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูนะครับว่ารถติด นี่ครับ รถ นี่รถที่เราพามานะครับ รถมันก็ติดอยู่นะครับ เมื่อกี้ ว่าจะไปต่อนะครับ คนดูแต่ว่า เลื่อน รอดูว่าเราจะไปได้หรือเปล่านะครับ มันทรหดจริงๆทางนะครับ กว่าจะเข้ามาได้นะครับ ดิมก็จะพามาดูนะครับ บ่าวดรีมพาเที่ยวจะพามาดู ว่าพาไปไหนกันต่อนะครับ จากคลิปเมื่อวานนะครับ พาไปเที่ยว แถววัดจันทร์นะครับ ไปออกวัดจันทร์ นี่ก็มาบุกป่านะครับ บุกกอหญ้าหญ้ารกมากเลยนะครับ หน้าบ่าวดรีมขาวไหมครับ <laughs> ใช้ <laughs> ไม่ใช่ใช้สบู่บังนะครับ ใช้ สบู่ธรรมดาเนี่ยครับ นี่เราก็พามาสวนนะครับ ยืดกล้องเลยครับ นี่ แล้วก็มาถึง สวนของเราแล้วนะครับ ชมบรรยากาศนะครับ มีครูมีอะไรด้วยนะครับ ลูกขนำเรานะครับ บ่อดิม ลูกขนำ อันนี้ก็จะเป็น คูนะครับ มีอยู่4ร่องนะครับ ที่สำรวจแล้วนะครับ มีอยู่4ร่อง มีปาล์มอยู่50ต้นได้นะครับ นี่เราก็ มาดูกันนะครับ พา ชมสวนนะครับ นี่ครับ คุณดู เมื่อวานเราก็ไปเที่ยวหลายเป็นไปเที่ยวอยู่ เป็นหลายชั่วโมงนะครับคิดเป็นชั่วโมงเพราะว่าเรายังไม่มีงบที่ว่าจะไปเที่ยวทางไกลนะครับทางไกล ถ้าเพื่อนๆสนับสนุนคลิปบ่าวดรีมพาเที่ยว กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวดรีมมั่งนะครับ ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้บ่าวดรีม พาเที่ยวนะครับบ่าวดรีมพาเที่ยวก็จะ พาทุกคนไปเที่ยวที่ทุกคน อยากให้บ่าวดรีมพาไปนะครับ ดรีมก็จะพาไปดูนะครับ นี่ สวนใบกระท่อมนะครับวันนี้ดรีมพาเพื่อนๆมาชมใบกระท่อมนะครับ เป็นไงบ้างนะครับเพื่อน ใบกระท่อม ใบกระท่อมนะครับนี่ใบกระท่อม มีแต่ใบกระท่อมนะครับ นี่ดรีมก็จะมาตัดหญ้านะครับบ่าวดรีมพามาโคกนะครับมาตัดหญ้า เพื่อนๆ เดี๋ยวบ่าวดรีมพาเดินดูอีกนะครับ ว่ากลัวงูมากเลยนะครับคนดู บ่าวดรีม ปุ๊บ นี่ครับบ่าวดรีมถ่ายบรรยากาศอันอยู่โคกนะครับ นี่ครับ บ่าวดรีมได้กดบันทึกแล้วใช่ไหมโอ้โห เดี๋ยวจะไม่ได้คลิปไปฝากคนดูทางบ้านนะครับ นี่กอหญ้านะครับหญ้าเยอะมากหญ้ายาว วันนี้เราก็จะมา ตัดรอบโคนปาล์มนะครับเพื่อ กำจัดวัชพืชนะครับให้ปาล์มของเรา ลำต้นใหญ่นะครับปาล์มของเราจะได้ลำต้นใหญ่นะครับคนดู นี่ หน้าบ่าวดรีมขาวไหมครับ ดรีมไม่ค่อยใช้ครีมนะครับใช้ สบู่ เดี๋ยวจะค่อยแนะนำว่าบ่าวดรีมใช้สบู่อะไรนะครับ บ่าวดรีมมี สบู่ที่ว่าบ่าวดรีมใช้อยู่ นะครับคุณดู นี่นะครับสวนกระท่อมนะครับ นี่มาดูใบกระท่อมนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับบ่าวดรีมวันนี้ ไม่ได้ออกข้างนอกนะครับ ว่าจะไปถ่ายสวนผลไม้ของ สวนผักของพี่ เจ้าหนึ่งที่ว่าอยู่ข้างบ้านนะครับที่ว่า เป็นพี่ เรียกพี่สาวก็ได้นะครับพี่สาว นี่ คนดูหญ้าโกมหัวบ่าวดรีมต้องมาตัดนะครับวันนี้ ตัดแล้วก็ กระท่อมเราก็เริ่ม เขียวขจี ใบสวยงามนะครับเดี๋ยวเราก็จะไป เก็บใบกระท่อมนะครับไป ดูนะครับเดี๋ยว ว่า เก็บไปสัก10ใบ5ใบ10ใบนะครับเก็บ เพื่อฝากคนดูนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ผมส่งให้ได้นะครับ ใบกระท่อม ส่งไปให้กินฟรีนะครับให้คน ลองไปดูนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผม ค่อยจะถ่ายใบบรรยากาศนะครับสวนกระท่อมมันนี่ใบกระท่อมน่าจะเป็นก้านแดงนะครับ คนดู พุ่มสวย โอเค สวัสดีครับคนดูวันนี้เราก็อยู่กับช่องบ่าวดรีมพาเที่ยวเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็จะพาทุกท่านมาชมสวนกระท่อมนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นใบกระท่อมนะครับ แล้วก็ เราก็ขออีกหนึ่งอย่างนะครับ ขอฝากเพื่อนๆกด ติดตาม ช่องบ่าวดรีมพาเที่ยว แล้วก็ playlist ช่องบ่าวดรีมพาเที่ยวทั่วไทยนะครับ นี่นะครับคลิปจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ผมจะทำแบบนี้นะครับ แล้วก็แบบนี้นะครับ3ทางเลย ให้คนดูไปกดไลค์กด Subscribe ให้บ่าวดรีมพาเที่ยวนะครับ ว่าบ่าวดรีมจะพาคุณไปเที่ยวที่ไหนนะครับ จุด unseen ที่ไหนบ้างนะครับ ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ นี่นะครับเป็นใบกระท่อมนะครับ บ่าวดรีมพามาดูใบกระท่อมนะครับ โอ้คนดู ใบเยอะมากเลยนะครับ มีทั้งสวยบ้างไม่สวยบ้างนะครับคนดู แต่ยอดก็สวยนะครับ นี่นะครับคนดู โอ้โห เยอะมากนะครับคนดู บ่าวดรีมก็จะมาพัฒนาสวนบ่าวดรีมนะครับ สวนกระท่อมนะครับ ใบกระท่อม ฝากกดติดตามบ่าวดรีม playlist ทั่วไทยด้วยนะครับ เที่ยวทั่วไทยนะครับ ช่องบ่าวดรีมนะครับทริปไม่รู้ไม่บอกไปหมดทุกที่นะครับ ตามใจ เหนือตกออกใต้นะครับ ไปหมดเลยนะครับ เพื่อนๆจะให้พาไปไหนนะครับ ฝากดูด้วยนะครับคนดู ช่องบ่าวดรีมพาเที่ยว บ่าวดรีมก็จะมาบอกของคน ที่ว่าผลกระทบต่อคนกินใบกระท่อมนะครับ ที่ว่ากินในผิดวิธีนะครับ เอานำไปต้มใบกระท่อมนะครับ มันทำให้ ท้องเสียท้องอืด เป็นกรดในกระเพาะอาหารได้นะครับ เพราะว่า ถ้าเพื่อนๆผสมเยอะนะครับ มันก็ไม่ดีต่อสุขภาพนะครับ มันอร่อยก็จริงนะครับ แต่ว่ามัน ยังไงอะเพื่อนๆ มันอร่อยก็จริงนะครับ แต่ว่ามัน มันเป็นผลเสียต่อสุขภาพของเรานะครับ แต่ประโยชน์ก็มีนะครับ กินกับกาแฟนะครับ เคี้ยวใบกับคนเคี้ยวใบนะครับ แบบว่ากินแบบว่าเคี้ยวใบนะคนดู มันแก้โรคเบาหวานได้เยอะนะครับ ผมเห็นคนแถวบ้านเขากินกันนะครับ แนะนำกินใบดีกว่านะครับ นี่นะครับบ่าวดรีมว่าจะมาตัดหญ้านะครับคนดู ดรีมจะไปตัดหญ้าแล้วนะครับดรีมว่าจะเล่นน้ำกันด้วย วันนี้ ไปตามรับชมได้เลย กดไลค์ตรงนี้นะครับ กด Subscribe เฮ้ยเห็นแล้วไหมคนดู กด Subscribe ได้ยังครับ ดูช่องดรีมบ่าวดรีมพาเที่ยวได้นะครับ บ่าวดรีมอยากนำเสนอเรื่องราวของบ่าวดรีมนะครับ แล้วก็ไม่แบบว่าฉบับสนุกสนานนะครับเฮฮาพาเที่ยวนะครับ เราก็ยังพูดไม่ค่อยเก่งนะครับคนดู เราก็จะพยายามนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมผู้ติดตามรายใหม่นะครับ เข้ามาดูช่องบ่าวดรีมเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ โอ้ยบ่าวดรีมต้องไปช่วยน้องตัดหญ้าแล้วนะบ่าวดรีมก่อนนะครับ ไปดูกันเลยว่าดรีมทำอะไรบ้างวันนี้ ไปเลย เล็กนี่เข้าไปอยู่ในเรา
เดี๋ยวเล็กโลเล็ก
หลวด ที่เขาเรา กินน้ำไหมเนี่ยจัง
ไปเลยนะ
เป็นน้ำอ่ะ
เป็นไง กูเนี่ย
มันเก็บยากกว่าเนาะ
อ๋อเก็บปื้อ เดี๋ยวรุ่นไม่มามาตั้มหมดอะ เดี๋ยวรุ่นมันตายเลย เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
น้ำมีรูบอยนะครับคุณดู นอนน้อยนะครับคุณดู เดี๋ยวต้องไปตัดคลิปอีกนะครับ ขอบตาก็จะดำหน่อยนะเป็นกำลังใจให้บ่าวดรีมพาเที่ยวด้วยนะครับ บ่าวดรีมจะพาคุณไปเที่ยวไหนนะครับจะพาไปเล่นน้ำนะครับแต่เดี๋ยว มดมาไวมากนะครับคุณดู เดี๋ยวรีบไปลากรถก่อนนะ เอาน้ำมา ไปไงกันนะ ไม่เลย คนดูครับ ถ้าชอบใจฝากกดไลค์ให้กด Subscribe ให้บ่าวดรีมพาเที่ยวด้วยนะครับ โอ้โห ตอนนี้เราก็อยู่ขนำนะครับ ขนำถ้านอนตอนดึกนี่น่าจะวังเวงนะครับ ถ้าคนดูอยากให้นอนขนำนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม เข้ารับชมกันเยอะๆนะครับ เดี๋ยวผมจะมานอนหนำคนเดียวนะครับ ว่าจะกล้านอนหรือเปล่านะครับ ฝากติดตามรับชมช่องนี้ด้วยนะครับ 2 ทีนะครับ นะครับวันนี้เราก็บ่าวดรีมก็จะพามาเล่นน้ำนะครับ เลย สนุกเป็นบ้านะ ไปดู เดี๋ยวดิ มีตรงเดียว มีตรงเดียวเหรอ ไม้มีตรงเดียวเหรอ ลงดูดิดูตรงนั้นนี่มีไม้ปะ คนดู นะ เย็นจัง โอ้โห น้ำขุ่นเลย น้ำไม่ ไปสนุกกับช่องบ่าวดรีมพาเที่ยวนะครับฝากกดไลค์ด้วยนะครับโดนนะ โอ้ย เย็นสบายคนดู โอ้เราไม่มี ร่มถ่าย ตามมานี่เหรอ ว่ายมาโชว์กล้องหน่อยเลย เร็ว สนุกเป็นบ้า เฮ้ยว่ายมาเร็ววะเอาเรื่องอ่ะ <laughs> ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ไปเลย เล่นนานปะ ยังไม่เล่นแต่เกียวเดี๋ยวไปแล้วครับ
รถมันมีด้วย
น้ำไหมวะ เดี๋ยว หนักเหรอหนักตัว โอ้โหเย็นคนดู ขึ้นไป น้ำไม่ลึกนี่วะ พอแล้ว เอาหอมปากหอมคอนะครับ ว้าย ขึ้นเลยไหม เดี๋ยวมืด รถไม่มีไฟ น้ำขุ่นนะเล่นยาก ร่างกาย ก็จะปิดคลิปกับการเล่นน้ำไว้เท่านี้นะครับ ถ้าชอบใจฝากช่องบ่าวดรีมพาเที่ยวด้วยนะครับ บ๊ายบาย
ดีไม่เลยรับไม่ได้ เลยรับ เดี๋ยวย่ามาเมา
อะไร
ย่า
ย่ามาเพื่อน ล้อซี่ลวดมันติด เข้าไม่ได้รถ ลากไม่รอด
มาช่วยวัน
โอ้คนดูรถแรงนะค่อนมอง น้อง <laughs> เล่นน้ำด้วยกันนะเมื่อกี้ ขับได้วะ โอ้ ขาออกจะรอดหรือเปล่าครับคุณดูโอ้โห เส้นทางยูทูบเบอร์ลำบาก เดี๋ยวคว้าทำ <laughs> เฮ้ย มาวะ เฮ้ยดู